อ่า สวัสดีครับ เรามาพบกับเกม Pokémon Soul Silver นะครับ ซึ่งต่อจาก อี พี หนึ่งครับ เกิดการผิดพลาดนิดเดียวครับ คือที่จริงผมอัด อี พี สอง ไปแล้วนะ เนี่ย ที่จริง อี พี สอง มันให้มาเมืองนี้ อัด อี พี สอง ไปแล้วเรียบร้อยเลย แต่ผมลืมเปิดไมค์ ความรู้สึกเหมือนนั่งบ่นอยู่คนเดียว อยู่คน อยู่คนเดียวอ่ะ คืออัดเรียบร้อย แต่ลืมเปิดไมค์เลยจะไม่ลงนะครับ จะไม่ลง อี พี สอง จะข้าม อี พี สาม เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องหา ไม่ต้องหา อี พี สอง นะ แต่จะถ้า แต่จะแคปช็อตเด็ดๆไว้เป็นรูปอยู่ด้านล่างนะ รอดู รอดูแบบว่าพูดถึงช็อตไหน จะเอามาวางไว้ให้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในเมือง เอ่อ โยชิโนะซิตี้นะครับ ซึ่งเมืองนี้จุดเด่นๆหลักในอีเวนต์นี้ก็คือได้ map card หรือแผนที่กับได้รองเท้านะครับ ต้องวิ่งขึ้นไปขึ้นขึ้น เดี๋ยว ทำไมแหลกจังอ่ะ ฮะ เก็บตะกายแมปแม่งเลย นี่ อ๋อ ข้อต่อระหว่างเมืองจะแหลก อุ้ย Pokemon เอ้า เราเจอ Pokemon อะไรอีกแล้วครับ อืม เจอเอ็นอฟฮุกเจ้าเก่าตัวเดิม เราจะรีบเร่งแล้วกดให้มันจบ โอ้ ได้ท่าใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย โดนตีท่าสามทำไม่ได้ บอลกินจิเหรอ อื้อหือ ไอเราก็นึกว่าจะเทพ กลับมาใช้ท่าหนึ่งใหม่เหมือนเดิมอะ รีบตีครับ รีบตี ไม่ว่างครับ ไม่ว่าง ไม่ว่างมาตีมอน ทำอย่างอื่นกัน ครับ เอ้า ไม่ตายอีก อืม อ่า แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมใช้โปรแกรมอะไรเล่นและโหลดรอมมาจากไหนก็ถามคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอย่างละเอียดเลย จะสอนแบบตัดต่อคลิปแบบ ซึ่งผมไม่ได้ดูของใครนะครับ แต่มันเป็นเองตามภาษาคนแบบอยากรู้อยากเห็นเลยแบบพยายามทำให้มันได้ วิ่งได้ เอาติดต้นไม้ โอ้ยังจะเจออีกนะจะออกจากป่าแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวทำไมมันแหลกแปลกๆแบบ อ่าน่าจะเลื่อนขึ้นมาแล้วนิดนึง หรือเปล่า นี่ครับคราวนี้เจอหนูนานะครับ อืม ยากนะครับ เกือบประมาณห้าสิบ อี พี อะที่ผมกะไว้ว่ามันจะจบ เลขติด อี พี แหละ ประมาณห้าสิบ part นะครับที่กะไว้ว่ามันจะจบ ซึ่ง part ละสิบนาที อืม ไม่อยากจะเอ่ย นั่งดูทั้งวันก็จะจบไหมวะ ไม่รู้สิ จะมีใครมาดูทั้งวันไหม เท่านั้นเอง นะ ดูเจ็ดละ อันที่จริงนะไม่กด กดเร่งนะครับ กดเล่นให้เกมมันไวมันก็ไม่ค่อยแหลกนะ อืม ได้เลยอีกแล้วเนี่ย โอ้น่าจะเป็นโพชั่นอีกตามเคย นี่ครับผมจำได้ครับ ตามปกติไอเด็กเวรนี่มันจะมาท้าสู้กับเรา ท้าดิเฮ้ย ท้าเองอะไรวะ ที่จริงไม่ต้องกดเร่งน่าจะไวกว่านะครับ เดี๋ยว มันเป็นอีเวนต์หนึ่งไง อ๋อ ผมกดซ้ำให้ตาย ขณะนี้ตอนแคสนะครับ เป็นเวลาตีสองแปดนาที ซึ่ง คนบ้าเลยมานั่งแคสเกมตอนตีสอง นะ อารมณ์สุนทรีครับ เย่เย่เย่ในที่สุดเราก็มาถึงเมือง เราจะเข้าประตูกัน กัน ลุง นะเครื่องหมายอะไรเอ่ยก็ ลุงมีอะไรให้ผมไหม ตามปกติมันต้องมีคนมาสอนจับ Pokemon ไม่ใช่หรอ หรือว่าภาคนี้มันไม่มี ภาคนี้มี Pokemon มาจับเองได้เลยเหรอ อืม ได้อะไรอีกละ อ๋อมันคือถุงเก็บผลไม้ครับ แล้วก็ ไว้ทำบอล แก่เรานะครับ ที่เป็น คีย์ไอเทม จากนั้น นะ ถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้แล้วก็ จากนั้นให้ออกจากบ้านเลยนะครับ รู้สึกภาคนี้จะวิ่งในบ้านได้นะฮะ จากนั้นให้ออกจากบ้านเลย สู่ความว่างอันไกลโพ้นโอ้ยพูดไม่เคยจบ แม่งมักจะมี Pokemon อะมาขัดจังหวะตลอดเลย อ่ะคราวนี้จะเป็นตัวอะไรอะโอ้ลมเสีย ไอ้หนูนานี่แหละ อยากโดนนักใช่ไหมอยากได้อยากโดนใช่ไหม ให้เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่ไอ้สอง รู้จักพี่ซะแล้วน้องเอ้ย ตีเข้าแค่เนี้ยเรียกสกิดดีกว่าไหมน้อง เดี๋ยวเราทำไมไม่ตีมันวะ ตีมันดิเออ ตายไปตายไปดิโอ้ยดื้อด้านดื้อด้าน อยากเจอของดีใช่ไหมอยากเจอของดีใช่ไหมซับมันอีกรอบเลยลูก ตายโอ้ย อืม เลือดแม่งลดเป็นสายน้ำเลยครับทีนี้ เออมันตายสักที เอ็ก พี ได้มายี่สิบ ยี่สิบสี่ เอ็ก พี โอ้เยอะนะ ขณะนี้เป็นเวลาตีสองสิบเอ็ดนาทีบอกเลยเลยว่า เจ็บท้องมากครับ หิวข้าว เฮ้ย อย่าหวังว่าจะรอด โอ้ยเจ็บท้อง ไม่ไหวไม่ไหว อืม อย่าถามครับทำไมผมเงียบ ผมกำลังคิดอยู่จะไปทางไหน ทำอะไรกันอีกละไอ้พวกนี้เนี่ย เอาทำหน้าลมเสีย อืม เบื่อพวกนี้ เล่นอะไรกันนะไอ้เคกะ ความลูกหูลูกตายพวกนี้ อืม เจอละ ตอนตีมอนจะพยายามไม่กดเร่งนะครับ เอาแต่ถ้าเป็นมอนแบบนี้ กลัวผู้ชมจะน่าเบื่อไปนะครับ จะข้ามไปเลยนะครับ อ่าครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ หลังจากตายไปรอบหนึ่งทวนๆเลย ไม่หนีครับ ไม่หนี เราเป็นคนชอบสู้ครับ อีเวนต์นี้ก็คือเราจะเจอด็อกเตอร์ออคิดนะ กับบุรุษปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งเขาจะลากเราไปไหนไม่รู้ เขาไปตู้ เขาไปที่ตู้เย็นนะฮะ แล้วก็เอา เอาอะไรให้มันรู้ ไข่อะ ครับ เขาจะเอาไข่ให้เราเอาไปให้ด็อกเตอร์ เพื่ออะไรทำไมไม่ให้ด็อกเตอร์เองเลยวะ ออชิกิ อ๋อ เพราะว่าผมข้ามสคริปต์ อ่า เราได้สมุดบันทึก Pokemon แล้วนะครับ อ่า พอเราออกมาจากศูนย์วิจัยโทรศัพท์ก็เข้าครับ มีคนโทรมา รู้สึกจะเป็นด็อกเตอร์โอชิกินะครับ เอาเราก็กดรับมัวไป ไม่รู้อ่านไม่ออก ฮะ มีคนมาขโมย Pokemon เราต้องวิ่งกลับไปยังเมืองวาคาบะทาวน์ โอ้โห เอ้ย เราต้องกลับเมืองเก่าแล้วครับ อ่า part สาม part สาม part สอง part ไม่สองก็สามเนี่ย ก็จบกันไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ skip กลับเมืองเก่าไปเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับใน part สี่ หากใครต้องการดูคลิปต่อไปกรุณากด subscribe เลยครับ ขอบคุณครับ